น้ำทิพย์ ออกมา <laughs> ลิตาออกมาไต่เทียนอยู่หน้าหานครับน้องน้ำทิพย์เนาะทุกคนเพราะว่าลิตาบ่ได้ไปบ้านเฮาก็เลยมาไต่อยู่หน้าบ้านเออหน้าหานเอาเนาะแต่ก็จะมีอยู่กระตูบน้ำที่ที่ลิตาไต่เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ จะได้จะมีแต่ความหุ่งเฮืองความเจริญก้าวหน้านะทุกคน อุ้ยตกใจ ตัวเลย สบายดีสบายดีลิตาซาเราไต่เด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮานำเด้อมื้อนี้ลิตาสิมาเฮ็ดซี้นดาดเด้อทุกคนซึ่ง มื้อนี้ก็เป็นมื้อห่อข้าวหั่นแหละเนาะ ลิตากับแม่ได้ไปซื้อซี้นหมูอยู่ สามหกลงมาเฮ็ดซี้นดาดสู่อ่ากินพวกมื้อนี้อาเพิ่นมานอนเล่นนำเนาะทุกคนเนาะสวัสดีเพิ่นก็เลยมานอนนำเฮาเลยได้เบิ่ง นี่นั่งซอยซี้นซอยหยังกับแม่เฮาเนาะทุกคนได้เบิ่ง ได้เบิ่งได้เบิ่ง ไม่ดีไม่ดีแขว ยิงแขวให้เบิ่งแน่ <laughs> มานี่เฮาเบิ่งในแขว มายิงแขวให้เบิ่งแน่ ขอร้องขอร้อง <laughs> ทุกคนเอ้ยแต่สเป็นนางงามนางนี้เนาะปอแปะโลกเกาหลีเราได้ค่ะ ซอยสีนมันยิงเขียวให้ปลายบ้างเนี่ย ยิงเออเขียวงามดี <laughs> ตกใจว่าลิตามาสองกล่องสีโซกเลยทุกคนเพราะว่าลิตาลูก นอนเด็กสองคืนแล้วก็ลูกสาวสองคืนก็เลยแบบ <sighs> สภาพ เบิดเลยเดี๋ยวลิตาสิมาปรุงน้ำแกงก่อนเนาะ อุ้ยไม่กินหรอก แพงไว้ให้เดาโลด เฮานี่กินอีกก็บ่เบิดแล้ว ใส่ตั้งแต่ขนอกกับพวกอะไรทุกคนบ่ได้ใช้จังได แม่นบ่ <coughs> ฝนตกลิตาแข่งฝนไปซื้อลิตาเป็นหวัดเลย สิปลุกปลาร้าโลดบ่ มันบ่แซ่บได้ดูกเอ้ยปลุกปลาร้าปลาแดกได้ทุก เอ้ยซื้อคนละอย่างข่อยสิซื้อเลขอันนั้นเด็กไก่เด้อข่อยสินำเด็กไก่ เพราะว่าข่อยข่อยข่อยไปนอนข่อยไปนอนคืนฝันเห็นเรื่องเก่าอีก <laughs> โอเค ซิมเลย เขาจะกินอยู่เพื่อนไพ่ด้วยเนาะทุกคนเขาจะเอาเขาได้เพื่อนด้วยเพราะว่า บ่รู้เนาะในการจะเหยาะเข้าไป ซิมเลยใส่กับซิมเลยว่ากันนัวได้มีต่างกันเอาด้วย โอ้ย บริแสบ นัวแล้ว มันเป็นโตไทยนะทุกคนเอ่อลิตาก็อ่านไม่ค่อยออกเนาะ น้ำจิ้มซุกี้ย่างเกาหลี เสียงสองประมาณนี้นะทุกคนเนอะ <laughs> เขินพี่ดาวเบายังออกเลยเนาะ ยังกับบูเนาะลิตากะอ่านผิดอ่านถูก ตัวนี้เป็นกระเจียวคือกัน เอาสิมาปนกันสองอย่าง เอาไปมากบอ โอ้ย พี่จะหาเนี่ยมาห้องแล้วแหละแล้วนะไหน เนี่ยมาห้องอันนั้นน่ะห้องห้องอันนั้นน่ะ ห้องเต่าค่ะ ที่ตาบริซื้อผักอันอื่นสั่งมาหลายเพราะว่า ซื้อแต่ผักบง อุ้ยที่ตากินผักบงบ่ได้เพราะว่า มันสิแบบ โคตรแพ้เป็นคนตาเอาสิอันนี้บ่เป็นหยังเนาะกินแต่ ซีนก็ได้นิดนึงก็ได้บ่เป็นหยัง เฮ็ดเจียว ใส่เบิดเลย เพราะว่าเพื่อนเรากินเจียวเปลือง เว็บมันก็ได้บ่ ตัวนี้ก็จะใส่ด้วยเลยทุกคนนี่ มันจะแซ่บแห้งเลย คนเลยเนาะ นี่ ก็แล้วแต่ผู้มักแต่ว่าลิตาจะเห็ดแบบนี้ลิตามันจะเข้มข้นดี คนแบบนี้เลย นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห เซฟนัวเซฟนัวเดี๋ยวตีทุกคนเอ้ย เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสีบเบิ่งกันเลย เยี่ยมไม่ยังเลย โอ้จานจานจานเอาจับเลยจับเลย อ่าเอาเนาะ มาเตะเฮิงๆเลยทุกคนเอ้ยมามือนี่เลยพวกไหนมานอนนับเนาะ มานอนยามมือแรกเลยนี่ แต่ว่ามาลิดน้ำกับมาได้เด้ออยู่แต่ว่ามามือแรกนี่ก็คือเพิ่นมานอนน้ำ นี่ คุณคุณดีดีแล้วทุกคนเนาะ <laughs> ลิตาอย่างคุณดีแบบนี้แต่ว่าคุณคุณลิตาว่าไร ย่างกายของกินลิตากับใครขึ้นปันฟองน้ำเลย เกียบเป็นเกียมได้นี่ <laughs> เห็นยังยิงเขียวให้ปลาพวกเนี้ยบัดนึงโซ่เขียวเนี่ย หนึ่งสองสามอีด <laughs> เขียวงามเว้ย แมวหลังพัก อือหือแจ่วเฮาได้เบิ่ง มันคือแจ่วค่ะ มัน <laughs> คือบอนไหน <laughs> สิมก่อนเนาะ ทุกคน เขาต้องได้ปรุง ปรุงก่อนจังหน่อยนึงมันจังจะแซ่บเดี๋ยว ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง ถ้าอยากใส่มักวาดบางอย่างกะจังค่อยใส่น้ำลังเพราะดิตาจะปรุงทำแบบ พอประมาณจะเป็นพริกป่นเนาะทุกคนมันจะหอมจะใส่ไปหน่อยหนึ่งพอแต่ว่าให้มันแบบ นี่สีสันหน่อยหนึ่ง ใส่ได้บ่ได้ยิ่งแม่เขากินน้ำบ่ได้คือเก่าเลยทุกคนเนาะ มันเป็นนัวเนาะวันนี้ รึบบวงหนึ่งข้อ คนเลยวันนี้ โอ้พอเอ้ยมักนาวนะหันลงสื่อมักนาว อึบอับอึบอับ เรียบร้อยเรียบร้อย ฮะ หมอมา ข้างขึ้น ข้างขึ้นเลยข้างเป็นบ่ ใหญ่เนาะหมอนี่เนาะ ป่าสิข้างเลยวันนี้ โอเค มันคือหม้อ อึบ <laughs> พร้อมเลยนะทุกคนเนาะ หม้อเฮามันใหญ่ พอพอ เหลือเฟือ ลมกวนมัน เอาเฮ็ดเลย ลวกลวกลวก ตาจะเก็บเครื่องปรุงลงไปเลยเนาะ ใส่มักนัวมักจางมักจะได้กับปรุงเอาเอง อ้าว ถ้ามันบ่นัวบ่จะได้กับปรุงเอาเองเด้อแจ่วถ้วยไผถ้วยมันตักเอา โดยน้ำปลา นี่ถามแม่เฮาแม่เฮายังไปบูชาอยู่เนาะทุกคนก็เลยสิมาลวกมันยังทาก่อน
เอาใส่ถาแล้วที่
ได้จังว่า เอาน้ำมันใส่ก่อน โอ้ เอาน้ำมันใส่ก่อนเนาะ มันติดหม้อเว้ย
ไปลูก
นั่งนั่ง
โดยกินชิ้นลาดหมูกระทะนี่แหละ โอ้ยมันติดหม้อมันน้ำมันมันหน่อยหลาย โอ้ยอย่าได้ กินสินไปก่อน โอ้ยพอใจสินแต่อย่าได้พอ
หยับมา ยุบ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 
ได้อาแปดจานจ้า
ไม่มีอะไรกันนะ
ตักแจ่วให้ยิงแม่ก่อนเนาะ
เอาเอาที่ได้
เอาพอเพื่อนอันนี้แม่ เอาเองจานใหญ่ กินได้ได้เด้อข้าวใหญ่
ต่อเลยขอเอาผัว
ข้าวใหญ่ผาเอาผู้ว่าดุงว่ะ เป็นจะได้กินเซนบ่ตัด เป็นจะได้
โอ้ยที่ตัดไหนของใคร
จะได้แซ่บบ่ ยิงเคี้ยวได้กันแซ่บฮะ เคี้ยวงามฮะ ที่เบิ่งทุกคนกินง่ายอยู่ง่ายเด้อพวกบ่ต้องมีจังได้เนาะ ตำนี้กับพ่อเนาะทุกคนเนาะในเบิ่งกินกาดบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะซ้ำงบเนาะทุกคนเนาะกินหยังหลาย ปานนั้นก็ยังแบบว่าโห โอ้เส้น
อะไร
เมื่อนั้นมีเปเด้มันก็อยากแข็งแรงคนบ่มีเกี่ยว กินกินแอบเอาแอบเอา <laughs> ลื่นลื่น
ที่จะถูกมันตัวหนังมันไม่เลือก ไม่เลือก
อืม
อันว่างตัวตัวหนัง
สุดน้ำเลยมันถึงแซ่บ กินหมดไรได้ทุกคนเพราะว่าที่ตาบนสื่อบางหน้าเพราะว่าที่ตาปกติแล้วมักกินตุ่ม แต่นี่มันแบบว่า บัวนี่นะ ติดหมอได้เฮ้ยมันสิกินยากได้เนาะ มันมันโนมี กินแบบออร์แกนิกอยู่วะ
ต้องว่าที่เป็นหนังขาดว่า เป็นหนังมันหนีเดียว
แม่จังวะ อืม
สร้างกับบ้านไว้เลย
ปวดเจียวสิแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตา
แล้วก็ลงบ้างก็โป้งเต็มหัวกระทะแล้วก็หด
ไม่ได้ เอาบ่กินยากได้กินแบบนี้เลย
อะไรที่
พี่กินหน่อยเทเด้เนาะสิใหญ่อยู่บ่เด้ ผู้น้อยๆอิ่มแม่นอนอย่างแต่ ใหญ่จีกดแล้วมันนี่
นั่งกันอยู่ไป นั่งอยู่ไป
กินกับมีใหญ่เลยเนาะบ่ได้ตามมากินสิน
อ๋อ
อ้าว
อืม
อยู่ในเรื่องของชาติ
อิ่มละ อิ่มละ
อิ่มเลย บ่สม บ่สมกับเพิ่นบอกไว้ว่า ไหนมานี่เนาะ ใครเอ่ย
เรื่องเนี้ย
ว่าจะโทรมาไม่ใช่แป้
ยังเออไปนอนเรือได้เพลงมันบ่มีรถข่อยตารถสิฮอดสี่โมงมันบ่มีรถมื้ออื่นสิสิเมื่อ แล้วอยู่เรือนอยู่เรือนตัวเองบ่มื้อนี้
คนแซ่บๆ
เออ หรือว่าจะจะออกมาก่อนแปดโมงจะเช้าอ่ะ
อืม แซ่บอ่ะ
เออหรือจะออกมาประตูเขามาตื่นมันน้ำ อามาละบ่ หรือจะเมียประเคนกับมันมันบ่ เออเออเออจะรอดในสวนกันทุกคน
แซ่บ
เออเออเออ
<laughs> ทุกคน
เอาเอาไปนี่แล้ว
อย่ากลัวดิ
มันมาเอา ฮะ เนี่ยเตียวเรามาเอาของมาบ่เมื่อเป็นบ่
เออ
เมื่อบาปเป็น
อยากเมื่อจนใจสิขาดเนาะ
เดี๋ยวนี้เมาเป็นเมาไปบ่ได้แต่ที่มา มันกันเกินเบิดเนี่ยเนี่ยประเทศแน่
เตี่ยมันนอนบ้านเหรอ
บ่มันเกินกันเขามาจอบเรื่องนี้
โอ้
ประเทศออกมามันนี่ก็บอกมาข้าวมันก็มึงอ่ะ
เริ่มซุกให้แล้วทุกคนเนาะให้เบิ่งแม่ครับกินให้เบิ่งพริกหม้อก็ติดขนาด อือหืออือหือ
หอนโซไปทางไหนเนี่ย
ว้าว
สามคนสี่คน
เออ
กูจะลงเกินจ้า
มันบ่ทันสู
เฮาบ่เก่งเฮาบ่เก่ง โอ้ตามสิกินไปโรงเรียนก็ธรรมดาได้คนทุกคนได้ใช้เวลาไป เก้าแปดวินาทีอะไรได้เด้ <laughs> สามสิบกินอีกสามสิบเอ็ดนาทีเนาะจังจะจะเอาเข้าปากได้
แต่แต่
อืมอืมอืมน้ำมันล้วนๆเลย
เออเสียบ่ได้ยังอ่ะ นั่นไหนนี่นั่นไหนนี่อยู่ที่
อืม
ไปที่หับ
อืม
ว่าไปก่อนนะ เออมันมาเบอร์ไปนี่นะ
อื ม
แต่มาเบอร์แต่ยัง
อืมแซ่บอ่ะ
แต่ยังมาเบอร์ใจเออนักว่าเสือที่เสือที่เสือนี่เนี่ย คือบอกว่ามันบอกว่ามา ว่าเป็นระบาดได้
อืม
เบาได้เบาด้วยค่ะ
เป็นมาไกล
อืม
นั่นไม่ไม่ค่ะ มันจะกลัวเนาะ
ไปแล้ว เขียนเนี่ย ทีนี้แล้วก็เขียนมา
บ่อยู่คือกันแม่นบ่
เขียนมาเขียนมาเดียวตัวนี้ทีนี้
เป็นแสดงว่าเก่งใจเมียมาแค้น
เราเขียนมาบนคุดนี่
โอ้ แม่นแหล้ว
เวลาเมื่อบนนอกนอกเมื่อบาทมามารับ
อืม
ในบุญไปกับ จักอยู่นอนเพื่อพน้องในมือ ขับมาแล้วก็มา ยกกามาแล้วสิรับเขาจะมีอะไรรับเลย
เหล่ากินเบียร์นะเนาะ
เออเนี่ย
เริ่มแอบกิน
แล้วว่า เขากินเขาโรดมาเป็น เบียร์แล้วหลักตลอดเบียร์ ต้องเบียร์ถือแล้วกิน เรามีวันนี้ไม่ได้กินนะก็ตายก็กินไปตายก็ไม่ตายนะ
<laughs>
ว่าเราสบายเลยเดี๋ยว
แม่นหั่นแหละเฒ่าแล้วเด้
เออว่าอยากไม่บ่อนจะเหยียบข้อ มันมีปั๊บแต่มันจะกลัวแล้วดีง่ายๆอยู่เด้ ว่าไม่เจ็บก็กินได้ มันมีอะไรไหม
เออ
แต่ว่าลูกเนี่ยเลย คอย ตัวนี้เลยเดี๋ยว คือไม่เจ็บ มันเป็นยังไงลูกตายยังจะเขากินได้วะ
อืมเก็บไผเก็บเจ้าเองหั่นแหละ
เออ อยากไปนั่งเขาไปนั่งเขาจะอยู่แล้ว
อืม
อืมกรอบอ่ะ
ไปเก็บแทนบ่ได้ได้
ไปด้วยกันนะ
คอยนี่แหละก็คอยกินบ่ได้ก็บ่กินนะ
อื ม
มันมาเบิ่งมาเบิ่งนั่นเด้อตัวยังเอาบ่ได้
กินเก่งนะทุกคน แซ่บอ่ะ
ไปตัวหาไปเลย พอขยันมาพาเมื่อเพื่อนเลยก็ก็ชอบไปบอกแล้วแหละ เขาไปเมื่อเขาทาเลยที่หอที่โม่ไปเมื่อไปเมื่อนี่ไปเที่ยว เมื่อ
อื้อหือน้ำมัน สุดแซ่บเลย อืม
ขึ้นแล้วเวลาดีๆเลยต้องหงมาติดตา ติดตาหลักเสียน้ำเขา ตักใส่ไฟหลอก จับหักคนก่อนก็เอาไปเรื่อย กินเดี๋ยวน้อยนึงว่าตาห่วงเดี๋ยวที่ก็ตอนก็เดี๋ยว นั่งขาย เอาไปเทียบ เอาเนี่ย ใจใจ โอ้ยใจเพื่อนเนี่ยใจเพื่อนก็ได้เสียไปแต่ เรือท่าว่า ท่าใจลำบากเดี๋ยวได้ ได้อะไรไปนี่แม่ นี่ไปไป
ถ้าก็อยากอยู่กันเนาะ
สามคนในลูกเป็นน้ำมาวัดกิน
อื ม
มันมีคือขืนมามันเป็นแล้วเผื่อหน้า ไปยิ้มยังไง
โอเคทุกคนติตาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบใจที่ติดตามนะครับตรงโนคลิปหน้าพบกันใหม่
เออนอน เอาหนักไปนอนอยู่บนนอนเลยลูกเรานุ่งที่อะไร
จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ติตาในคลิปใหม่ต่อๆไปเลยทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่เด้อ
ที่เรียกลูก นอนเพื่อนลูกไปเอ้ยจะนอนดี นอนเสียด้วยเด้อ
แม่เริ่มดึงกล่องแล้วทุกคนเนาะตอนตอนทำอิฐ โอเคทุกคนจะได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อ